สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปที่ตลาดขายของฝาก ขายอาหารทะเลแปรรูป หรือขายอาหารแปรรูปต่างๆ ซึ่งเป็นของฝากเมื่อใครก็ตามที่มาเที่ยวทะเล มาเที่ยวพัทยา มาเที่ยวอำเภอสัตหีบ มาเที่ยวแสมสาร จะต้องแวะที่ตลาดแห่งนี้ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูนะคะว่า ตลาดขายของฝากหรือขายอาหารทะเลแห้งอาหารแปรรูปต่างๆ อยู่ตรงไหน และเดินทางไปยังไง ตามคุณรตีไปเลยค่ะ ถ้าเราขับรถมาจากทางอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง บนถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งถึงทางแยก ที่ตรงนั้นจะมีโรงพยาบาลสิริกิติ์และมีทางเลี้ยวไปสนามบินอู่ตะเภาเราก็ขับตามป้ายสนามบินอู่ตะเภาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตามป้ายเขาเขียนว่าแสมสาร ก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งเห็นป้ายทางเลี้ยวเข้าแสมสารนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายขับไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้จนกระทั่งจะไปเห็นตลาด ซึ่งเขาเรียกว่าตลาดแสมสาร เป็นตลาดขายอาหารทะเลสด และตลาดขายของแห้งนะคะ ตลาดขายอาหารทะเลสดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนตลาดขายของแห้ง หรืออาหารทะเลแปรรูปจะอยู่ทางด้านขวามือ นี่ค่ะ ตอนนี้เราเลี้ยวรถเข้ามาแล้ว หาที่จอดรถกันเลยค่ะ
บริเวณนี้คือตลาดขายของฝากและร้านขายอาหารทะเลสด ร้านอาหารที่ขายอาหารสุกแล้วก็มีนะคะ แล้วก็มีขายของฝาก อาหารทะเลแห้งอาหารแปรรูปนี่ค่ะ ถ้าใครมาแสมสารก่อนที่จะกลับก็คงได้แวะตลาดนี้นะคะ เพื่อซื้อของฝากกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าตามร้านที่เขาขายอาหารทะเลแปรรูปหรือของฝากของทะเลแห้งอะไรแบบเนี้ยเขามีอะไรขายบ้างไปกันเลยค่ะ ร้านขายของฝากหรืออาหารทะเลแปรรูปร้านนี้นะคะ คุณรตีมาซื้อประจำเลยค่ะ ร้านลูกประดู่นาวี 40 นะคะ เป็นคนขอนแก่นคนมหาสารคามด้วยกัน มาอุดหนุนน้องเขาบ่อยๆที่ร้านนี้ แล้วก็อาหารหรือสิ่งของของเขาเนี่ยอาหารทะเลแห้งอาหารทะเลแปรรูปของเขาก็มีคุณภาพดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง เยอะเลยค่ะ เดินเข้ามา มีหลากหลาย นะคะ น้ำตาลกะปิปลาอินทรี ในน้ำมัน ปลาอินทรีแดดเดียว อู้เยอะค่ะ บอกไม่ถูกให้ภาพบรรยายเลยนะคะ นะคะ เยอะจริงๆ หลากหลายชนิดใครชอบแบบไหนเลือกเอา ปลาซิวทะเลก็มี กุ้งฝอยกุ้งแห้งมีหมดค่ะ ปลาหมึก ก็มีหลากหลายชนิดหลากหลายไซส์นะคะ เยอะจริงๆดูด้านนี้ ปลาหมึกเช่นเดียวกันนะคะ มีปลาเส้นปลาหวานกุ้งแห้งหอยแห้ง <laughs> โอ้เยอะเลยค่ะเยอะเลย นี่ คือปลาหมึก อันนี้ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะว่าอันนี้คืออะไร เนี่ย คล้ายๆปลาหมึกนะคะเขาเรียกว่ากระตอยค่ะ กระตอยนี่ที่อยู่ในถุงนี่คือต้มสุกละ ถ้าเราเอาไปนี่ก็อาจจะไปลวกนิดหน่อยแล้วทานได้เลยอร่อยค่ะเอาไปผัดก็ได้หรือกินเล่นเฉยๆก็ได้นะคะ ปลาหมึก แบบต่างๆมีทั้งแบบตัวยังกลมๆอยู่แล้วก็แบบที่เขาผ่าออกมาแล้วทำตัวแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ ปลาทูมันปลาทูหอม ปลาทูเค็มนั่นแหละค่ะบ้านเราเรียกนะคะแต่จะมีทั้งปลาทูมันแล้วก็ปลาทูหอม อันนี้หอยดองโอ้ชอบมากค่ะหอยดอง ปลาหมึก ตัวใหญ่ๆนะคะ ดูค่ะ เยอะจริงๆ ของฝากเขาเยอะมากนะคะ ดูด้านนี้ นี่ เห็นไหมคะ ครกหินก็มี <laughs> กะปิ น้ำพริกต่างๆนะคะดอกเกลือนี่ค่ะใครไม่เคยเห็นดอกเกลือ ของแท้ 100% นะคะ น้ำตาลตะโนด ปลาอินทรีแช่น้ำมันพืช อันนี้น้ำพริกต่างๆน้ำพริกไข่มันปู โอ้เยอะค่ะ อันนี้พวกปลาหมึกหรือปลานะคะ มี ปลาหมึกหยองอบเนยหยองเชอรี่หยองเกาหลีอุ้ยเยอะค่ะหยองเต่าทอง โอ้เยอะเยอะเยอะ เลยค่ะ น้ำปลาก็มี กระเทียมดองหอมดองมีหมดค่ะ เห็นนะคะ ที่ทำเป็นถุงของฝากเล็กๆน้อยๆก็มีค่ะ เห็นนะคะ เยอะเยอะเยอะใครชอบแบบไหนเลือกเอานะคะเยอะจริงๆนะคะ เยอะมาก นะคะขนมก็มีของขบเคี้ยวของกินเล่นก็มี นี่ มีสารพัดจริงๆนี่ปลาหมึกเส้นหมึกทาโร่อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ขนุนอบกรอบ ปลาซิว หลากหลายจริงๆค่ะ นะคะ จะไปดูฝั่งโน้นว่ามีอะไร อันนี้น้ำปลา น้ำปลาแท้ นะคะ น้ำปลาแท้ ฝั่งนี้ก็ปลาหมึก นี่ อันนี้ทุเรียนทอดค่ะ ทุเรียนทอดก็มี นี่นะคะ เดี๋ยวดูด้านนี้ค่ะ ว่ามีอะไร เยอะแยะมากมายหลากหลายชนิดค่ะ อันนี้ปลาช่อนทะเล ตัดหัว นี่ปลาหมึก นี่ค่ะ ขนมของขบเคี้ยว เครื่องดื่ม ซอฟต์ดริงก์มีหมด แช่ในตู้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยหลากหลายค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่แสมสาร ก่อนจะกลับก็แวะมาซื้อของฝากหรือซื้อของกลับบ้าน เนี่ยเป็นอาหารทะเลแห้งอาหารแปรรูปนะคะ เยอะแยะเลย ถ้าให้คุณรตีแนะนำก็ แนะนำมาร้านนี้ละค่ะ นี่นะคะ เดินเข้ามาหรือขับรถเข้ามาจะเจอร้านนี้เลยนะคะ ร้านลูกประดู่นาวี 40 ค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ อาหารสดและใหม่ราคาก็ดีงามค่ะ